ที่เห็นอยู่ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ แต่มันคือเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน 328 แบบครบชุดที่ 99 การเกษตรยินดีนำเสนอนะครับ ตัวนี้ก่อนใช้ก็อย่าลืมผสมน้ำมันออโต้ลูบด้วยนะครับ เพราะเป็นเครื่อง 2 จังหวะ ขนาดเนี่ย 30.5cc กันเลยทีเดียว ใช้งานเสถียรดีมากตัวนี้แอดบอกเลย ไม่ว่าจะงานหนักงานเบา 328 เอาอยู่ ที่สำคัญเนี่ยตัวข้ออ่อนช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วยครับ เวลาเอี้ยวตัวตัดซ้ายหรือขวา เครื่อง 2 จังหวะ ตัวนี้ทำงาน smooth มากครับ ที่สำคัญไม่ต้องปวดหลังเพราะมีเบาะรองมาให้ ใครสนใจนะครับ โปรโมชั่น ปกติราคา 3,700 วันนี้เราเหลือแค่ 1,750 บาท ใครสนใจสแกน QR Code ได้เลย มีของแถมเพียบที่สำคัญมีเก็บปลายทางด้วยนะ รีบๆเลย